ถั่วเขียวต้มรากบัวนะคะ มีสรรพคุณช่วยแก้ร้อนใน บำรุงสายตา บำรุงร่างกาย และช่วยระบบขับถ่าย นอกจากนี้ยังเชื่อว่ามีฤทธิ์เย็นช่วยลดความร้อนในร่างกาย และช่วยบำรุงอวัยวะภายในต่างๆ เช่น หัวใจ ตับ ม้าม ไต และกระเพาะอาหาร สรรพคุณของถั่วเขียวต้มรากบัว เพื่อแก้ร้อนในนะคะ รากบัวมีฤทธิ์เย็นช่วยลดความร้อนในร่างกาย ช่วยบำรุงสายตาให้เป็นปกติและบรรเทาอาการตาอักเสบ ในส่วนของการช่วยระบบขับถ่ายนะคะ รากบัวมีเส้นใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ส่วนในการบำรุงสมองเนี่ยช่วยให้สมองทำงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพ ซ้ำยังช่วยดับกระหาย คลายร้อน แก้ไอ และขับเสมหะค่ะ ข้อควรระวังในการบริโภคถั่วเขียวต้มรากบัว ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ถั่วเขียวมีใยอาหารสูง การบริโภคในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเสียได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรือกระเพาะอาหารเป็นแผล ควรระมัดระวังในการรับประทาน และผู้ที่แพ้ถั่วค่ะ หากมีประวัติแพ้ถั่ว หรือแพ้พืชตระกูลถั่ว ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วเขียว เพื่อป้องกันอาการแพ้ค่ะ สตรีมีครรภ์และหญิงให้นมบุตร แม้ถั่วเขียวจะมีประโยชน์ แต่ก็มีงานวิจัยพบว่าเม็ดถั่วเขียวมีสารก่อภูมิแพ้โปรตีน ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้ในสตรีที่มีครรภ์และหญิงให้นมบุตรค่ะ ในกรณีของผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควรระมัดระวังปริมาณน้ำตาลที่ใส่ในถั่วเขียวต้มค่ะ และปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานเนื่องจากรากบัวมีรสหวาน ผู้ที่ทานยาหรือรักษาโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานเนื่องจากรากบัวมีผลต่อการทำงานของยาบางชนิด ข้อควรจำนะคะ การบริโภคถั่วเขียวต้มรากบัวในปริมาณที่เหมาะสม หากมีอาการแพ้ควรหยุดรับประทานทันทีและปรึกษาแพทย์ค่ะ